ที่สุดของธุรกิจรับผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ NAPAT PACKAGING คว้ารางวัลการันตีคุณภาพ Rising Star Health and Beauty Manufacturer ยังคงประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับของกลุ่มลูกค้า เจ้าของธุรกิจแบรนด์สินค้าต่างๆ ในประเทศและต่างประเทศสำหรับบริษัท NAPAT PACKAGING ผู้ผลิตและออกแบบบรรจุภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้าที่ผลิตด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ภายใต้ปณิธาน เราไม่ใช่แค่โรงพิมพ์ แต่เป็นเพื่อนคู่คิดให้คุณเริ่มต้นธุรกิจก้าวแรกของความสำเร็จ ที่บริหารงานโดย คุณณภัทร พีรดา เลิศชัยโสภี โดยล่าสุดถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลสุดปังแห่งปี ภายในงาน Thailand Health and Beauty Award 2022 ในสาขา Rising Star Health and Beauty Manufacturer ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์นะคะณภัทรธีรดาเลิศชัยโสภีค่ะ จากบริษัท NAPAT PACKAGING ค่ะ
วันนี้มารับรางวัลอะไรนะคะ
รางวัลวันนี้มารับรางวัลนะคะ Rising Star ค่ะ Business ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะกับแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมาก
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ บริษัทเมย์นะคะทำรับผลิต packaging นะคะไม่ว่าจะเป็นซองฟอยล์ซองหลอดครีม กระปุกครีมต่างๆนะคะ แล้วก็รับเริ่มต้นที่จำนวนน้อย แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับเจ้าของแบรนด์รุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เราส่งออกไปทั้งต่างประเทศด้วย แล้วก็ผลิตให้กับแบรนด์ดัง ๆ ในไทยตอนนี้หลาย ๆ แบรนด์ค่ะ แล้วก็บริษัทเรามีตัวอย่างเยอะมาก ๆ เป็นหมื่นแบรนด์ เพราะว่าต่อเดือนนะคะ เราผลิตให้กว่า 500 แบรนด์ต่อเดือนเลยค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการแล้วก็งบประมาณของลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการและงบประมาณของลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าเดินมาอยากทำแบรนด์กับพี่เมย์นะคะ เริ่มต้นแค่ 5,000 ชิ้นก็สามารถทำได้ ทุกวันนี้บางคนเริ่มต้น 5,000 ชิ้น แต่ว่าไปถึงล้านชิ้นแล้วค่ะต่อเดือน
feedback เป็นไงบ้างคะตอนนี้
feedback ตอนนี้ก็คือดีมากค่ะ ผลิตแบรนด์ใหม่อย่างเดียวนะคะ เดือนหนึ่งประมาณ 500 แบรนด์ค่ะสำหรับแบรนด์ออนไลน์ที่ขายทั้งอาหาร แล้วก็อาหารเสริม แล้วก็ครีมค่ะ ตอนนี้เรากำลังมองไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ทั้งลาวต่างๆนะคะ ก็พยายามจะขยายไปต่างประเทศเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ packaging เราบริษัทเรา packaging ของประเทศไทยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นติดสติกเกอร์เป็นอะไรอย่างนี้อยู่ เราก็พยายามพัฒนาหานวัตกรรมใหม่ๆค่ะ เพื่อที่ให้ packaging เราดูโดดเด่นแล้วก็สู้กับต่างชาติได้ค่ะเรื่องการควบคุมคุณภาพสินค้านะคะ ก็เรามี QC นะคะ ดูแลสินค้าก่อนส่งถึงมือลูกค้า หากไปถึงลูกค้าแล้วสินค้ามีปัญหาเรามีบริการเคลม แล้วก็ดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงจบส่งถึงโรงงานเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างบริษัทเรายึดมั่นในความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่องานทุกงานค่ะ ก้าวต่อไปนะคะ ตอนนี้บริษัทเราค่ะกำลังมีแผนที่อยากจะมีสินค้าที่พร้อมส่ง บริษัทเรานะคะผลิตให้ลูกค้าที่แบบmade to order ต่างๆ แต่ว่าอยากให้มีพร้อมส่ง แล้วก็ถึงลูกค้าแบบ ทำจำนวนน้อยหลักพันชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อบริษัทเราได้นะคะ แล้วก็มีการตลาดต่างๆ ทั้งใน Facebook ใน IG ค่ะ แล้วก็มี TikTok ด้วยค่ะ
อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สามารถติดตามได้นะคะที่ Facebook นภัสพิรดาเลิศใจโสภีแล้วก็เฟซบริษัทนะคะเพจบริษัทNAPAT PACKAGING ค่ะ
อย่างนี้สมมติว่าถ้าใครอยากผลิต packaging มีฝ่ายแบบเขาเรียกว่าการออกแบบอะไรให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บริษัทเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบค่ะ ออกแบบผลิตสินค้า ผลิตสินค้ามาเสร็จแล้ว ลูกค้าอยากถ่ายภาพ เราก็มีบริการถ่ายภาพด้วย แล้วก็เรื่องของการตลาดนะคะสำหรับใครที่ไม่มีการตลาดสามารถมาปรึกษาที่บริษัทเราได้เลยค่ะ